สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ ต้นกระเทียมออกดอกแล้วค่ะทุกคน ออกดอกหมดแล้ว นี่ บานหมดเลย FC ต้นกระเทียมบานหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรงนี้หน่อย นี่ เดินตามรอยรถไถเขานะคะ FC เพราะว่ามันจะปลอดภัยที่สุด <laughs> จะได้ไม่โดนตัวหมัดนะคะ นะ เพราะว่าตัวเห็บนี่มันจะอยู่ในป่ากระเทียมนี่แหละค่ะทุกคน นี่เห็นไหม ออกดอกเต็มไปหมดเลย บานหมดแล้ว นี่ นี่คือดอกกระเทียมนะคะ FC นี่ค่ะ ดอกกระเทียมก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะคล้ายกันกับดอกเข็มนะ นี่คล้ายกับดอกเข็มเนาะ เฮ้ย พี่เห็นอะไรไม่รู้ เฮ้ย พี่เห็นนกมันแอบอยู่ค่ะ เอ้ย กระต่ายค่ะ พี่เห็นน้องต่ายแอบอยู่ค่ะทุกคน เบาๆ นะ เห็นไหม เห็นไหม FC นี่ นี่ค่ะ นี่น้องต่ายอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ กำลังแอบอยู่ค่ะ เห็นไหม FC เดี๋ยวพี่ซูมให้ดูนะ นี่ค่ะ เขานอนแอบอยู่ค่ะ นี่ โอ้ย มองไม่เห็นว่ะ แม่มองไม่เห็นนะ เดี๋ยวจะเงียบๆ ก่อน เงียบๆ นะคะทุกคน เห็นไหม FC น้องต่ายค่ะ เห็นไหม เห็นไหม เขาแอบอยู่กับดินเลยค่ะ เขาคิดว่าเราไม่เห็น แต่ตอนแรกพี่นึกว่าเป็นนกค่ะ นะ แต่เราไม่กวนเขานะ ให้เขาอยู่งั้นนะ น้องต่ายตัวน้อยจะตื่นเราหรือเปล่าวะ นะคะ เราไม่ไปรบกวนเขานะคะทุกคน นี่น้องต่ายค่ะ เห็นไหม FC นิ่งเลย น้องต่ายตัวหนึ่งค่ะ อยู่ตรงนั้นอะ นี่ตรงนั้นด้วย นี่ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ น้องต่ายค่ะทุกคน ไปแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดู เราจะเดินดูไอ้ดอกไอ้กระเทียมกันต่อค่ะนะ ไม่ต้องไปรบกวนเขาเนาะ ไม่อยากจะให้เขาตื่นค่ะนะ นี่ FC บานไปหมดเลย เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะเข้ามาดูผักซะหน่อยนะ แต่ว่าไม่เห็นมีผักอะไรค่ะ เพราะว่าเห็นเพื่อนบอกว่าให้เข้ามาดูสิ เผื่อมันจะมีอะไรนะ ไอ้ผักเสี้ยนฝรั่งเนาะ แต่ว่ามันไม่มีในป่ากระเทียมเลยค่ะทุกคน มีแต่ดอกกระเทียมค่ะเนี่ย ดอกกระเทียมเต็มไปหมดเลย บานหมดแล้ว แต่ว่าไม่มีไปผักเสี้ยนเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางรถไถเดินนะ เราเดินตามรอยรถไถนั่นแหละปลอดภัยที่สุดค่ะนะ แต่ว่าเดี๋ยวคอยดูนะ <laughs> ดีไม่ดีเจอน้องต่ายอีกนะ นี่ค่ะ กระเทียมออกดอกหมดแล้ว ก็กลิ่นก็คลุ้งไปเลยค่ะ แต่พี่ไม่รู้จะมีอะไรถ่ายนะ พี่ก็เลยมาค่ะ อันนี้ใช่ต้นเฟิร์นไหมทุกคน เนี่ย ใช่ต้นเฟิร์นไหม หรือว่าต้นอะไรนะ ผักกูดนะ เหมือนผักกูดเนาะ แต่พี่ว่ามันเหมือนต้นเฟิร์นมากกว่านะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้สักหน่อยนึง ว่ามันจะมีผักเสี้ยนให้เราไหม นี่รอยคนเดินนะ อย่างแบบนี้คือรอยคนที่เขาให้เดินทัวร์นะคะ ทุกคนเห็นไหม แต่เราไม่เข้าไปหรอกค่ะ เพราะว่าพี่มาคนเดียว พี่กลัวค่ะนะ เมื่อกี้เห็นน้องต่ายเราก็ยังตกใจเลยนะ ถ้าเห็นน้องกวางหรือน้องทรายด้วยนี่พี่ก็ต้องกลัวแล้ว ถ้าเกิดมันวิ่งมาชนเราเนาะทุกคน นี่มันเป็นรอยอะไรไม่รู้นะ เนี่ยเหมือนกับเขารอยคน ไม่ใช่รอยคนเดินนะ ต้องเป็นรอยสัตว์แน่เลยนี่ เห็นไหม FC เนี่ยต้องเป็นรอยสัตว์แน่เลยนี่ ไม่ใช่รอยรถไถเขานะ รอยรถไถเขาก็จะไปทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ สรุปแล้วก็คือดอกกระเทียมเราบานหมดแล้วนะคะ แล้วก็ไม่เห็นมีต้นไอ้นี่เลยนะ ไม่เห็นมีต้นผักเสี้ยนนะ พี่คิดว่ามันจะมีผักเสี้ยนนะ พี่ถึงเข้ามาดูนะคะทุกคน นี่ค่ะ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ กับดอกกระเทียมสวยๆ นะ นี่ค่ะ สวยมาก เป็นเหมือนดอกเข็มเนาะ แต่ใบก็กำลังจะตายแล้ว ใบก็กำลังจะไปแล้วเนาะ แต่เหลือแต่ดอกเข็มนี่ค่ะ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย